มา ทรงอะไร skinhead เหรอ
ตรงนี้แหละเดี๋ยวเอาสั้นน้อย ย้อยอย่างนี้แหละเอาย้อยๆเนี่ย
ย้อยด้วย
เอาย้อยนี่ไม่ย้อยมันก็ไม่ปิดงอกสิต้อง ลองทรงมันงอกไม่ออกนี่ รอบนี่ ไม่กันไกลแมวมา
ไม่เอามาด้วยลืม
เออ นี่จะซอยยังไงล่ะ
ฮู้ฮู้ฮู้ปัตเตอร์เลียนก็ซอยได้ ดูถูกกันเกินไป เชื่อกันดิเพิ่งเรียนเมื่อวานเนี่ย
รู้ยังไง
ไม่ถามกันนึงไง ไอ้ โอ้โห ผ้านี่ขาวจุโฟเอ้ยข้างบนบางแล้วเว้ย
ให้มันโดนหูพอแล้ว
เออน้ำมันไม่ได้เอามาด้วย
โอ้ ไม่ถ่ายขึ้นนะ
เออต้องเอาตีนมันออก นิดเดียวเดี๋ยวเฉาะตีนพ่ออยู่ข้างบนนี่
ไม่ต้องรีบช้าๆก็ได้โอ้
<laughs> กลัวมันพังไง ตัดช้าแล้ว เงยหน้าหน่อย ผมอย่างหนา เสียดายไม่ได้เอากรรไกรมา ซับไม่ได้ เอาง่ายเงยเงยเออ แล้วไปย้อมไหนทุกทีอะ ฮะไปย้อมไหน
ก็ตัดยอมเลยสิ
ย้อมที่ร้านเลยเหรอ
อืม
เขาคิดเท่าไหร่ย้อมที่ร้านอ่ะ
ส่วนเราซื้อยาเราไปก็คิดยี่สิบบาท
ฮะยี่สิบเองเหรอ
ย้อมเสร็จก็มาล้างเอง
อ๋อล้างเองด้วยโอ้โห ร้านต้องทำอย่างนั้นบ้างดีไหมเนี่ย จะได้ไม่ต้องสระให้ลูกค้า โอ้โหจะรีบดูทำไมผมมันจะเข้าหลังเนี่ย
ใช่
อย่าเพิ่งมันยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราอีกอะไรอีก เก็บขอบให้อีกเนี่ย ตีนมันนี่เอาเอาขาวไหมตีนข้างล่างเนี่ยไว้จอนไหม ไม่ไว้
ไว้ก่อนพ่อจะ บิดโกนอยากเอาเอง
ก็เอานี้อยากกระจบแล้วเนี่ย นี่เราตีกรอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาความยาวออกนิดหน่อย อย่าเลือกเยอะอย่าเลือกเยอะกรรไกรก็ไม่ได้เอามา
โอ้โหต้อง ขึ้นจังเลย
ขึ้นอะไรต้องยกนี่ ออกแค่ปลายๆนี่ ไอ้ปลายพวกนี้มันไม่มีประโยชน์แล้ว มันไม่ได้ช่วยปิดเลย มันไม่เห็นหนังหัวแล้วกันนะ ร้านที่พ่อไปตัดสู้ไม่ได้หรอกเนี่ย
อืม ออกไปก็
ออกนิดเดียว กรรไกรต้องไม่ได้เอามาต้องต้องยกตัดอย่างนี้เลย
พอละซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวจะสั้นเหมือนกันที่
ไม่สั้น ทำให้ตีนมันเรียบร้อยตีนมันอยากได้ขาวกว่านี้ไหมล่ะ
ไม่เอา
แค่นี้แล้วเหรอ
อืม
ใช่
ผมที่หน้าป้าย ดูเนี่ย
เออ
ไม่เหรอ อะไรก็ ตัดที่ค่ะ คุณจะที่บอกอันนี้มา
อืมอย่าไปใกล้มันเป็นปลั๊กนะ ตัดสั้นๆว่ะ อ่ะ นี่ของพ่อไหม ไหนบอกว่าจะดูเฉยๆ ไม่เปิดอะ ดูทีวีก็ดูทีวีดูข่าว
ช่องการ์ตูนมันช่องอะไรวะ
ไม่เปิดอะช่องการ์ตูนอะ ไม่ให้ดู ข้างนี้มันหนา แล้วเดี๋ยวเอาปัตเตอร์เลียนไถให้อีกทีนึงนั่งก่อนนะนั่งก่อนนะ
ไม่ไหนครับ
นั่งก่อน ฮะ ไปย้อมคนเดียวเด้อ
เออ
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวหน่อยก็ได้
ตรงเนี้ย ชุบชุบชุบ จุและจุและตัดผมให้พ่อ skinhead เอาไว้ปะ มันง่ายดีนะ เอ๊ะเอาที่หนีบเอาไว้ไหนวะแบตไม่ได้ชาร์จอ่ะ โอ้ผมโคตรหนาวอ่ะ นี่เขาเริ่มไปตัดไหนตัดคนเดียว
แม่นลุงที่ตากับลุงที่เตอเตอเดียวแล้วลุงที่มันบอกว่า ก็เลยเล็มเอาไม่ยับเนี่ยเล็มหมดเลย
ตัดผมแล้วเจอเหงื่อไม่เท่าไหร่มันตัดยากผมมันติด เดี๋ยวได้เป่าผมมาเป่า โอ้
น่าใจ
โอ้นี่หิวข้าวกับฮะ
ฮ้อนอยู่
เกินไป ด้านข้างนี่เอาให้มันอยู่เหนือหูนิดเดียวพอแล้วเนาะ นะ
ไม่ได้พี่
ก็ให้มันขึ้นไปอยู่ข้างบนประมาณเนี้ยเอาข้างหน้าว่าเอาข้างหน้าประมาณคิ้วใช่ไหม
แม่นครับ
เออข้างหน้าว่า
เอาเอาเอาตรงหน้ามันตัดมันต้องซอยแบบตัดซื่อๆเลยนะพี่เลย
หน้าม้าเลยเนาะ
ครับมันอยู่ประมาณ
ถ้าเป็นเหงื่อผมมันติด ผิว ตัดไม่ม่วน ตอนไปทำร้านตัดผมใหม่ๆโอ้โห ทั้งแบกปูนผสมปูนเนี่ยลูกละห้าสิบโล
นี่เป็นไง คนเดียวน่ะ
กับพ่อตาสองคนเลยแม่ยายแม่ยายคนนึง
ก็ต้องกับอีกอยู่ดีนะพี่
ต้องทำให้ได้
มันยังเกินช่าง มันก็เป็นไง มันต้องอยู่ผมหน้ามามันต้องอยู่ลุ่มลูกกระตานะ
เอออยู่ประมาณล่างคิ้วอะกำลังสวย ก็ให้มันผิวไงไม่ให้มันเป็นทื่อๆไง เข้าเฉียงๆอ่ะ อืมคุมตรงไหนเนี่ย
นี่เลยได้ป่ะผมมาเลย
ไปเอาน้ำราดหัวอีกรอบมันไม่ออกก็อ๋อ ลุ้นกับกระจกอีกที ถ้าไม่อยากลุ้นก็ มึงเอาเก็บไว้เป็นซีเคร็ตก็ได้เนี่ย วันนี้ห้ามส่องกระจกหนึ่งวันได้ไหม น่าจะไป เออเดี๋ยวดูในแอป แอปที่ทิ้งก็ได้
ตัดเลย สองล้านห้าได้ขายเมื่อน่ะ
ซื้อมากี่ล้านนะ
ฮะ
โอเค
อู้ไปเลย พ่นยาฆ่าแมลงพ่นฮอร์โมน พุ่นสวนพุ่นนะ ร้าน นี่พ่นสาร แหมลม มันผูกก็ได้วันฮือก็ได้เนี่ย
โอ้โห
ออกเนาะ แดดออกแล้วมันจะแห้งมันจะดูดแล้วก็ แล้วฝนตก
ไม่ไม่ได้เอามา
อันนี้มันจะตัดผมแล้วมันถางป่า <laughs> ถางหญ้าเลย สี่ห้าหัว
ตัดยังไงเร็วน้ำเหลือ
<laughs> นิ้วขว้างนิ้วขว้าง
อาจจะมีตัง ก็พ่อถ้าไปก็ดี มันหน้านั่งมันสวยนะเดี๋ยวนี้
ไว้ห้อง น้องลงหน่อยเนาะ
เออ ขาดตั้งนานแล้ว
ไป
มาตัดหมดเนี่ย
น้องต่อให้เรียบร้อยก่อนเขาจะจิ้มเข้าอย่างเดียว ถ้าในบ้านมันเรียบร้อยแล้ว
ต่อเขา เขาไปต่อบนต่อหลุมมาแล้วกัน
วนน่ะต่อวนอย่างไง
เขาต่อคนเดียวกันนะกัน
ต้องตัดใหม่
ตัด มีเขาไว้รุ่นเขามาทำเป็นอย่างเออย่างเอมีก็
ทำอะไร
ทำผม แล้วปีใหม่ประมาณอะไรเลยต้อง
คนเยอะ
แล้วปลายนี่ทำเป็นเสียต้น มันจะไม่ กระติกกระลวดเนี่ย
ต้องได้มาแยกมาเส้นมือ
โอ้ เมาเลย อ่ะปิดกล้อง
อืมก็พ่อบอกนอนท้องลงไม่ได้เลย
มันเด็ดมันหมาบายเหมือนมันเอากล้องมีแต่กัน